เหล็กในของความตายนั้นคือบาป และอำนาจของบาปคือธรรมบัญญัติ สาธุการแด่พระเจ้า ผู้ประทานชัยชนะแก่เรา โดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ นำมาจากหนังสือกุญแจแห่งการเป็นสาวกที่เกิดผลของพระเยซู เขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณเลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาแบ่งปันในวันนี้คือ พลังของการให้อภัย คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ การกลับใจนั้นไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเดียว แต่การให้อภัยนั้นมาควบคู่กันค่ะ เปรียบเสมือนฝาแฝดฝ่ายวิญญาณ หลังจากที่เราเห็นสภาพที่ไม่น่าดูของเราต่อหน้าพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ พระองค์จะให้ประสบการณ์กับความรัก และความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเจ้าส่งพระบุตรองค์เดียวลงมาเพื่อให้เราได้รับการอภัยโทษ พระองค์จ่ายราคาแพงเพื่อสำแดงความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ต่อเรา ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดถึงเก้ากล่าวไว้ว่า แต่ถ้าเราดำเนินอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างพระองค์ทรงสถิตในความสว่าง เราก็ร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราทั้งหลายให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น ถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาป เราก็หลอกตัวเอง และความจริงไม่ได้อยู่ในเราเลย ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น วิธีเดียวนะคะที่สามารถกำจัดความบาปออกจากตัวเราได้ก็คือ การสารภาพด้วยปากค่ะ พระองค์จะทรงให้อภัยเราเมื่อเรารับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยในชีวิตของเรา เมื่อเราต้อนรับพระเยซูนะคะ พระเจ้าก็ทรงลืมความบาปที่เราได้ทำไปค่ะ และไม่จดจำความบาปทั้งหมด และเราไม่ต้องรู้สึกตำหนิตัวเอง หรือรู้สึกผิดอีกต่อไป เพราะว่าพระองค์ทรงยอมรับเรา ในโรมบทที่สองข้อที่สี่นะคะ กล่าวไว้ว่า หรือว่าท่านประมาทพระกรุณาคุณอันอุดม และความอดกลั้นพระทัย และความอดทนของพระองค์ ท่านไม่รู้หรือว่า พระกรุณาคุณของพระเจ้านั้นมุ่งที่จะชักนำท่านให้กลับใจใหม่ ในโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดกล่าวไว้ว่า และจงให้สันติสุขแห่งพระเจ้าครอบครองอยู่ในใจของท่านทั้งหลาย ในสันติสุขนั้นทรงเรียกท่านทั้งหลาย ไว้ให้เป็นกายอันเดียวด้วย และท่านทั้งหลายจงขอบพระคุณ จงให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านอย่างบริบูรณ์ด้วยปัญญา ทั้งสิ้นจงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยเพลงสดุดี เพลงสรรเสริญและเพลงฝ่ายจิตวิญญาณด้วย จงร้องเพลงด้วยพระคุณจากใจของท่าน ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า และเมื่อท่านจะกระทำสิ่งใดด้วยวาจา หรือด้วยการประพฤติก็ตาม จงกระทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูเจ้า และขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดา โดยพระองค์นั้น คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ สิ่งใดที่เราให้กับตัวเรา และสิ่งใดที่เราใส่ในความคิดของเรา จะกลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราค่ะ และเราจำเป็นต้องกลับใจโดยหันหลังจากความบาป ความเห็นแก่ตัวและหันหาพระเจ้า เดินในทางของพระองค์ พระองค์ทรงรักเรานะคะ และต้องการให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเรา เราต้องลดตัวเอง หรือลงมาจากบัลลังก์ชีวิตของตนเอง และมอบชีวิตให้กับพระเจ้า เป็นเจ้าของชีวิตเรา และให้องค์พระเยซูเป็นพระเจ้าและจอมเจ้านายในชีวิตค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้าย ช่วงที่เราจะมาอธิษฐานด้วยกันแล้วนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงสูงสุด พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ พระเจ้าผู้ทรงเป็นความรัก พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลาย เข้ามาอธิษฐานต่อพระองค์ในวันนี้ ให้ข้าพระองค์นั้นที่จะเป็นคนที่ให้อภัยผู้อื่นได้ง่ายๆ และไวในการกลับใจใหม่ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเสริมกำลังให้ข้าพระองค์นั้นที่จะทำสิ่งนี้ได้ ให้ชีวิตของข้าพระองค์นั้นเป็นที่พอพระทัยแด่พระองค์ เป็นที่ถวายเกียรติสูงสุดแด่พระเจ้าเพียงผู้เดียว ให้ข้าพระองค์นั้นที่จะได้เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามากยิ่งขึ้นในทุกๆวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ